น้ำพริกอ่องครับ เป็นหนึ่งในเมนูที่พ่อบ้านชอบ รสชาติจะเผ็ดน้อย แล้วก็อร่อยครบรส กินกับผักสด กินกับแคบหมูอร่อยมากครับ เนี่ยครับ น้ำพริกอ่องกินได้ไม่เบื่อเลยครับ วิธีทำก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่เราใช้ในการทำน้ำพริกด้วยกันครับ หมูพ่อบ้านจะเลือกที่จะซื้อชิ้นหมูมาสับเองนะครับ มะเขือเทศพ่อบ้านใช้ 3 ชนิด มีมะเขือส้ม มีมะเขือสีดา แล้วก็มะเขือเทศธรรมดานะครับ แต่เนื้อเยอะหน่อย ความเปรี้ยวก็จะเสริมกันครับ ลูกใหญ่ก็จะให้เนื้อเยอะหน่อย มะเขือส้มนี่ก็จะให้รสเปรี้ยวอร่อย มะเขือเทศก็เลือกเอาตามชอบได้เลยนะครับ ตามที่เราหาได้เนี่ยครับ ของพ่อบ้านก็ใช้หลายชนิด อันนี้เนื้อเยอะหน่อย อร่อยมาก เสร็จแล้วเรามาสับหมูครับ ล้างให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็สับแค่พอหยาบๆก็พอ เนี่ยครับ หมูสับเองก็จะได้สะอาดหน่อย ส่วนใครสะดวกซื้อที่เขาสับไว้แล้วก็เอาตามสะดวกได้เลยนะครับ เอาละหมูสับได้แล้ว จากนั้นเราไปย่างถั่วเน่าครับ ถั่วเน่าซื้อมาเป็นแผ่นต้องเอามาย่างก่อน เพราะบ้านจะย่างในกระทะแบบนี้ครับ ย่างกลับไปกลับมาจนถั่วเน่าสุกดีครับ กลิ่นเขาหอมมากเลยนะครับ เวลาตำกับน้ำพริก รสชาติอร่อยเลยพ่อบ้านชอบ เสร็จแล้วเราไปตำพริกกันครับพ่อบ้านใช้พริกแห้งเม็ดเล็ก ไม่ได้แช่น้ำนะครับ เพราะว่าเขาตำให้ละเอียดได้ง่ายตำพร้อมกับรากผักชีตำให้ละเอียดเลยครับตำด้วยพริกแห้งเม็ดใหญ่ที่เอาไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนตำให้ละเอียดเลยครับ เนี่ยครับ เราตำพริกละเอียดดีแล้วเราก็เอาถั่วเน่ามาหักใส่แล้วก็ตำรวมกันไปครับ บอกเลยครับกลิ่นนี้หอมจริงๆครับ ถั่วเน่าเนี่ย รสชาติเนี่ยอร่อยแน่นอน หอมมาก ขอเปลี่ยนครกซะหน่อยครับ ครกเล็กไปแล้ว เราก็ใส่กระเทียมลงมาครับตำให้ละเอียดเพราะบ้านใช้กระเทียมไทยนะครับตำยากหน่อยก็เลยขอตำกระเทียมก่อนแล้วค่อยเอาหอมแดงใส่ลงมาเนี่ยครับ ใส่หอมแดงลงไปตำให้ละเอียด พอหอมแดงเราละเอียดดีแล้ว เราก็จะใส่กะปิลงไปครับ เนี่ยครับตำให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งเราก็จะได้น้ำพริก พอมาทำขั้นตอนต่อไป เราก็จะเอาหมูสับของเราเนี่ยใส่ลงไปตำครับตำหมูสับกับน้ำพริกของเราให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ใครจะไม่เอาหมูมาตำก็ได้นะครับ เอาไปผัดใส่ตอนที่เราผัดน้ำพริกเลยก็ได้ เนี่ยครับ เสร็จแล้ว จากนั้นเราเอาน้ำพริกของเราลงผัดในกระทะครับ ใส่น้ำมันพอประมาณ เราจะผัดหมูให้สุกก่อนครับ เนี่ยครับ ผัดจนหมูสุกดี พอหมูเริ่มสุกดีแล้ว เราก็จะใส่น้ำล้างครกมาใส่ครับ เนี่ยครับ ใส่น้ำลงไป พอคลุกคลิกแค่นี้ แล้วเราก็จะเอามะเขือเทศที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ลงมาใส่ครับ เนี่ยครับ คนให้เข้ากันสักนิดหนึ่ง จากนั้นเราจะปิดฝาเคี่ยวจนมะเขือเทศเขานิ่มแล้วก็เละเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำพริกเลยนะครับ เนี่ยเราปิดฝาไว้ เคี่ยวต่อไปครับ อันนี้ยังไม่ได้ เดี๋ยวเราจะขอปรุงรสหน่อยครับ เราจะปรุงรสด้วยผงปรุงรส 1 ช้อนชา ตามด้วยน้ำปลาครับ ใครจะใส่น้ำตาลเพิ่มก็ตามชอบได้เลยนะครับ ความเปรี้ยวเนี่ยพอแล้วจากมะเขือเทศของเราที่เราใส่ลงไป เราปรุงแค่น้ำปลากับผงปรุงรสก็พอ ชิมรสดูหน่อยครับ โอเค เรียบร้อยครับ เท่านี้เราก็จะได้น้ำพริกอ่องพร้อมทานแล้วครับ มะเขือเทศก็เปื่อยดีแล้ว เราปิดไฟแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ เสร็จแล้วน้ำพริกอ่อง น้ำพริกของทางภาคเหนือ เนี่ยครับ หน้าตาน่ากินมาก โรยต้นหอมผักชีสักหน่อยหนึ่ง กินกับแคบหมู เนี่ยครับ อาหารเหนือต้องมีแคบหมู อร่อยเลยครับ แคบหมูกรอบๆแบบนี้ กินกับผักสด ผักกาดขาวครับ ใส่ลงไป กินเล่นได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักก็กินน้ำพริกกับผักก็อร่อยแล้วครับ เท่านี้จบมื้อได้เลย ลองไปทำดูนะครับ ทำไม่ยากเลยเมนูนี้อร่อยด้วย